คุณผู้ชมรู้กันไหมครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยประเทศไทยเกือบที่จะได้ซื้อเครื่องบิน F-18 จากสหรัฐอเมริกาเข้ามาใช้งานแล้วนะครับ ในช่วงยุค 90 นะครับกองทัพอากาศไทยเนี่ยได้มีการจัดหาเครื่องบินรบใหม่ และได้มีการตัดสินใจเลือกเจ้า F-18 Hornet จากอเมริกาเป็นจำนวน 8 ลำ และได้เริ่มจ่ายเงินไปแล้ว แต่ในตอนนั้นนะครับ ประเทศไทยของเราเนี่ยได้เจอกับวิกฤตต้มยำกุ้ง ซึ่งเป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ทำให้เศรษฐกิจของไทยเนี่ยทรุดตัวอย่างหนัก รัฐบาลไทยเนี่ยจึงต้องตัดสินใจตัดลดงบประมาณในโครงการใหญ่ ๆ หลายโครงการ ซึ่งก็รวมถึงโครงการจัดหาเครื่องบิน F-18 จากสหรัฐอเมริกาด้วย แต่ด้วยจำนวนเงินที่จ่ายไปแล้ว และการที่ยกเลิกกลางคันเนี่ยอาจจะทำให้ฝ่ายไทยผิดสัญญาได้ ทางรัฐบาลไทยเนี่ยจึงได้เจรจาให้สหรัฐอเมริกาทำการซื้อเครื่องบิน F-18 ไปเข้าประจำการในหน่วยนาวิกโยธินสหรัฐแทนไทย และไทยก็ได้เปลี่ยนไปซื้อเครื่องบิน F-16 ADF มือ 2 จากอเมริกาเป็นจำนวน 16 ลำเข้ามาประจำการทดแทน